ครับพี่น้อง มาที่พี่น้องยามแลงเลยพี่น้องนะ มีเรื่องงานตะเวนครับ มาตะเวนมื้อนี้ บ่ได้เตรียมไฟ หมดก้อนเตรียมไฟพี่น้อง หมดก้อนนี่อยู่ไหลางครับ ไหลางผลฝากหลางไปบนนะพี่น้องสิมาไหเทิงครับ แต่ว่ามารอเบิ่งหางู มาเห็นห้อยฝอดคือเก่าล่ะครับ ต้องมาเบิ่งฝอดมัน ฝอดน้อยฝอดใหญ่ ฝอดได้สีใหญ่เอาขุดครับ มันเดี๋ยวเตรียมแหลมทั้ง มาทั้งแหลมมาทั้งเสียมครับมื้อนี้ นี่ฝอดหนึ่งพี่น้อง นี่ฝอดนี่จะใหญ่ครับ เดี๋ยว แท้มันจักฝอดกันครับ เป็นไดห้อยขึ้นมาหันใจ ลุ้นกัน เอาลุ้นกันครับ คือบ่มื้อนี้มาให้เทิงพี่น้อง คนเบิ่งหุ้นครับ โอ้ยตายกู โอ้ย ตื่นหมดพี่น้องเอ้ย มันปวดปลาไหลครับ โอ้ย ปวดปลา ปวดปลาไหลพี่น้อง ปวดมันปวดปลาไหลครับ <laughs> เต็มมือเลยครับ ถ้าเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งเสียบคนกันไปน้อง คนน้ำเลยครับ เสียมขนเลยพี่น้องเสียมขนเลยครับ อยู่บ่อยู่ดอกเห็นแต้องหู้มันไป กดน้ำหู้มันครับ
มาจอ
เร็วพี่น้อง เร็วครับ เฮ้ย เอา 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 <laughs> เย้ โป่งดงเลยพี่น้องเอ้ย เอา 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 นี่ พี่น้อง หนึ่งตัว หนึ่งตัว ขุดไปฟงดงเลยครับ เอา เป็นไงล่ะบัดนี้นะ จับได้ ผมพร้อมงานเลยเนาะ นี่ หนึ่งตัว หนึ่งตัว พี่น้องเอ้ย มันต้องขุดเอาครับไปเนี่ย หนึ่งตัวแล้วครับ ตัวถุงแผลงนะครับไปเนี่ย นี่ฝาดหนึ่งพี่น้อง อนุญาตเอาถุงแผลงก็ได้พี่น้องนะ บัดนี้ต้องก้นน้ำ บ่ต้องสับครับ คันสับมันหายาก เสียมคนเลยเบิ่งเห็นแต่น้ำเปียกปุดๆ แล้วพี่น้อง วันนี้เอาเสียมมาที่ไหนครับ บ่ต้องใส่แหลม เสียมก้นดีกว่าครับ เบิ่งมันจะโป่งลงทางไหนพี่น้อง ขุดหาเลยครับ บ่ต้องสับดอก สับละ ขุดพ้อตัวใดเลยครับ ทางไหนซะนะ ไป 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 นำไปเรื่อยๆ ครับ พ้ออีกแล้วฮูหนึ่งพี่น้อง ลุ้นกันดีครับ ขอเก็บเสียกันครับพี่น้อง จุดนี้กันได้อยู่บ่ฮู้เนี่ย พี่น้อง ครับ ไคแน่ขึ้นโคกพี่น้อง ลุ้นกันเลยครับ ดินเหนียวตลอดโลกดังกระติกดีดี ตั้งแต่เป็นดินแดนครับ ดินแกน ลุ้นกันมันสิมันจักหน่อยบ่ พอแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นแต่หางครับ เห็นฮอดโตพี่น้องเอ้ย บัดเนี้ย ขึ้นเรือนู่นครับ เอาไปใส่ ใส่ไปได้หรอกพี่น้อง สุดฮูแล้วครับ ให้เพิ่นอยู่ก่อน ออกไปแล้วพี่น้อง ออกไปแล้วครับ เตรียมหา เตรียมหาแนวจับ เอ้ยสองตัวแล้ว <laughs> นี่ สองตัวเลยพี่น้อง สองตัวสองตัว สู่ก้นเอาไปเลยครับ สู่ก้นเอาไปสู่ก้นเอาไปได้ พี่น้อง โอ้ปวดเอวพี่น้องเอ้ย ส่วนเสด็จแต่ละตัวเนี่ยครับ สองตัวแล้วสองตัวแล้ว หมู่บ้านเอาขึ้นให้นี่ปรุงพี่น้องขึ้นให้เจ้าของหมดนี่แหละครับเจ้าของนายละ ตัวใหญ่ครับสำดามเสียมนี่ละ มีสองตัว ถามมึงเขาแล้วว่าให้กินไปปะ บ่ปะนะพี่น้องว่าจะให้กินปะนะครับ เขาเป็นอย่างว่าจะเบ็ดกินละ พี่น้องสองตัวเลยพี่น้อง หาไปเลยครับเขาจะได้อีกเติมกัน ซ้ำคำพี่น้อง สองตัวเลยพี่น้องเด้อ ไปเบิ้งหูนี่เขาตีนคู่พี่น้อง ปัดก้นปูมาเนี่ย คุณพี่น้องเอ้ย คนมาก้นปูจิปะนะบ่ได้พี่น้องนะคนปลาไหลครับ แล้วหูนี่เขาไปในคู่แท้เลย พี่กายเขาแบบนี้แหละครับ ตุนกัน มันจะออกข้างขางบ่ ปัดก้นปูเหรอครับ โอ้โหเพิ่นพี่น้อง ขึ้นไปเทิงเลยครับ สิออกทั้งเทิงสิออกทั้งล่าง อุ้ย เอามาแล้วพี่น้อง มันลงล่างถึงมันเนี่ย ไม้เถือก โชคไหล ลงล่างแล้วเวียกเลย โอ้ย มันลงล่างแล้วเวียกนี่นะพี่น้องเป็นตุ่มครับ นี่แหละผู้เพิ่น พี่น้อง แม่นลีล่ะ เบิ่งถึงยุ่ยๆไป โอ้ย โป่งหลาย คุณบ้านฮูสุดอ่ะ นำ นำ พี่น้อง นำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ แหลมเลยพี่น้อง เอาใส่แหลมครับ นี่ เรียบร้อยพี่น้อง เย้ พวกล่ะ <laughs> อย่าไปนำมาท่านครับ นี่ โอ้ย มีแฮงเขาออก มีแฮง มีแฮง เอา พวกล่ะพี่น้อง ลึกถึงหมดเลยครับ นี่ อาศัยแหลมตัวนี้ครับ นำมาท่านมัน โอ้โหโหโห เสียงแมงคามพี่น้อง ซูซีซีรถ สามตัวแล้วครับ นี่ เอาใส่ถุงผ้าแหล่เขาเดียวครับ เนี่ยพี่น้อง ตัวสามครับ ถือว่าใส่ได้ สามตัวพี่น้องเอ้ย นี่สองตัวครับ สองตัวนี่บ่ใหญ่ปานใด เอาใส่ถุงผ้าแหล่เขาเดียวครับอันเนี้ย ครับพี่น้อง มื้อนี้เดาบ่ถืก ต้องนำฮูครับ พอดีพอดี ฮูนี่เข้าไปในตีนคูครับ ออกจากไฮ่นา เข้าไปตีนคู ไอ้เนี่ยหันขึ้นมาครับ หันขึ้นมาทางนอก ฮูดักนะพี่น้อง อาศัยเสียมมานี่ ไอ้แนวเสียมนำครับ คันบ่เสียมมันพอแฮงพี่น้อง มันบ่ได้กินครับ เสียมคู่ใจ ปีละดวงครับ หาอยู่หากิน เพิ่นว่าใส่เสียมหมู่นี้มันเปียงคือเขา มันเข้าสนิมมันนะ เสียมผมบ่เคยเข้าสนิมมันเทื่อพี่น้อง เข้าบ่ได้ เพราะว่าเสียมหากินครับ ไปเบิ่งผลงานมันนี่พี่น้อง สามตัวครับ สามตัว มื้อวานออกมากับตะเว็นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ครับ มื้อนี้ออกมาเว็นแน่ เลยฉวยโอกาสไปหาตะเว็นครับ พอดีว่าสิชวนยายปวงเป็นหมู่ ยายปวงว่า โอ้ย มีธุระพะนะ มาตัวอยู่โลดพะนะ เออ บ่เป็นหยังหรอก มันตะเว็นอยู่เลยบางทีครับ พอดีมื้อวานก็ได้ไปหาเขาตัวหนึ่งครับ นี่สามตัว ใครอยู่พี่น้อง บ่ขาดแรงขาดง่ายครับ มื้อวานออกมาค่ำส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ออกมาเว็นแน่ เลิกงานก็บาง 4 โมงกว่าแล้วครับ เพราะว่าเฮ็ดปูนหยังแล้วก็เลยออกมาครับพี่น้อง เอา ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดพี่น้อง เฮ็ดได้นะพี่น้อง ก็ธรรมดาก็หาอยู่หากินที่หลังเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินอ้ามๆนะครับ ผมนี่ก็หาเช้ากินค่ำ เมื่อได้หาได้ก็ได้กิน เมื่อได้หาบ่ได้ก็กินคือกันครับ แต่ว่ากินแนวใหม่ครับ นี่ก็มื้อแลงมานี่พ่อใหญ่ปุ้งว่าจะไปผัดเผ็ดเพิ่น มื้อนี้คันบ่หมกก็สิเป็นจั่งใดบ่พี่น้องครับ <laughs> บ่จักกับอีกหนึ่งก็บ่ถนัดปานใดครับ กินกับมาแลมมาแต้มครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง มื้อเช้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ หมานแล้วมื้อนี้สามลายเลยพี่น้องเอ้ย